อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันเสาร์นะครับที่ 23 เมษายน พ.ศ. 2565 นะครับขณะนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่ม 15 นาทีนะครับ วันนี้มาดูถอนต้นไม้ให้ใครให้ลูกค้าท่านใดบ้างนะครับ เพราะว่าจะทยอยถอนไปเรื่อยๆแหละจะมากจะน้อยบางโตก็จะพยายามถอน แล้วก็พรุ่งนี้ไม่มีส่งของนะครับ แต่ว่าไม้ที่ถอนเนี่ยก็จะถูกผึ่งไว้ ให้รากมันหมาดซะหน่อย แล้วก็จะได้แพ็คง่ายๆนะครับ แล้วก็ไปถึงท่านลูกค้ามันจะได้แบบไม่ต้องกังวลใจเรื่องที่มันว่ารากจะเสียเพราะมันอบร้อนอะไรหรือเปล่า นะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเนาะเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยมันเปียกอย่างเงี้ย ถ้าถอนพรุ่งนี้นี่วันจันทร์ก็จะส่งไม่ได้เพราะมันเปียกมากนะครับ ของคุณภาวินีกระถางจาน1ต้น6 นิ้ว1ต้นนะครับ อันนี้ นะครับสวยๆเลยอันนี้ดอกมี2สีในต้นเดียวนะไอกระถาง6นิ้วเนี่ยบางโตหาสวยๆไม่ได้บางโตก็เลยให้น้องบิ๊กอ่ะเขาเอากระถาง8นิ้วให้เลยนะครับ ก็เป็นต้นใหญ่หน่อยต้นใหญ่หน่อยก็ให้ไปเลยนะครับ เพราะว่า กระถาง6นิ้วตอนนี้มันไม่ค่อยสวยแล้วอ่ะมันไม่ค่อยสวยมันมีแต่ต้นเล็กเกิน ก็เลยเอากระถาง8นิ้วให้เลยนะครับ ก็สวยใหญ่ใช้ได้นะครับ ก็คือว่าหยวนๆกันไปแล้วก็จะได้เอาไปเลี้ยงได้สบายๆใจนะครับ ของเฮียพาสัน ไม้แฝด2ต้นนะครับต้นนี้2ต้นนี้นะครับเฮียพาสันรับไปแล้วนะครับนี่ไม้แฝด2ต้นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งทั้งกระถางให้เลย เพราะว่าเดี๋ยวเอาไปถอนส่งไปเดี๋ยวเผื่อรากมันจะหลุด เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรเพิ่งแต่งรากเพิ่งอะไรเดี๋ยวมันกลัวผมกลัวว่าเดี๋ยวรากมันจะเคลื่อนนะครับ ผมก็เลยแบบไปทั้งกระถางเลยส่งให้เฮียทั้งกระถางเลยนะครับ เพราะว่าจะได้รัดรากเพราะว่าผมแต่งน้องชายแต่งรากข้างบนแล้วนะครับไอ้รากรัดบางเส้นก็ถูกเอาออก นะครับนี่ครับ ก็จะไปทั้งกระถางนะจะไปทั้งกระถางแล้วก็ มี ใบด่าง2ชุดนะครับนี่2ชุดแล้วก็แถมไม้สีไปอีก2ต้นนี่ใบด่าง2ชุดแถมไม้สีไปอีก2ต้นแล้วก็มีหมวกชวนชมบังโตนี่เฮียประสานสั่งหมวกไป2ใบนะครับ ก็ หมวกอ่ะมันทุนอ่ะใบละ150กว่าบาทนิดๆนะครับแล้วก็บางโตขายใบละ200นะครับกำไรค่าหมวกก็จะเอาไปบริจาคที่สถานเด็กอ่อนพญาไทนะครับ แล้วก็นี่กระเป๋าผ้านะครับ ก็ต้นทุนใบละ47 บาทยังไม่รวมค่าส่งนะครับ ก็มันจะเหลือกำไรอยู่50กว่าบาท ก็จะเอากำไรเนี่ยไปบริจาคเหมือนกัน2อย่างนี่คือจะเก็บแต่ทุนไว้เพื่อจะไปทำหมวกต่อ ทำถุงผ้าต่อ แต่ว่ากำไรนี่จะถูกเอาไปบริจาคนะครับ พร้อมกับเงินที่ลูกค้าช่วยทำบุญมาโอ้เยอะแยะนะครับ รอบนี้สงสัยจะได้หลายพันอยู่สงสัยจะได้ 5-6 พัน 6-7 พันนะครับ ผมว่าจะไปเอาเงินไปให้เขาก็น่าจะเป็นต้นเดือนหน้าหรือไม่เดี๋ยวดูใกล้ๆเดือนนี้วันที่20กว่า27 28อาจจะเอาไปให้เลย ถ้ามันดูแล้วมันได้เยอะหน่อยนะครับ ถ้ามันได้เยอะหน่อยก็จะเอาไปให้เขาเลยนะครับจะเอาไปให้สถานเด็กอ่อนพญาไทเลยนะครับ ถ้าไปไม่ได้ก็จะโอนไปแบบครั้งที่แล้วที่จะโอนไปในเว็บเขาอะในเว็บไซต์ของสถานเด็กอ่อนพญาไทในมูลนิธิอะนะครับ ครับนี่ครับก็ใครสนใจที่จะช่วย ช่วยเอาเงินไปบริจาคสถานเด็กอ่อนพญาไทแล้วก็ มีหมวกนะครับแลกเอาหมวกไปนะครับเอาหมวกไปใบหนึ่งแล้วก็ หมวกใบละ200นะครับแล้วก็เนี่ยกระเป๋าผ้าอย่างนี้ก็ใบละ100นะครับก็ช่วยกันนะครับบางโตก็จะ คือจะขอบริจาคอย่างเดียวอ่ะขอเอามาแบมือขอเงินบางโตก็ไม่กล้าหรอกนะครับบางโตก็ทำไอ้พวกนี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเอากำไรไปบริจาคแล้วก็แต่ทุนเนี่ยก็จะเก็บไว้ทำต่อเพราะว่ามันเป็นเงินที่ไม่เกี่ยวกับต้นไม้ใครที่จะบริจาคมาก็ต่างหากแล้วเงินที่มันแบบ ลูกค้าเหลือลูกค้าไม่เอาอ่ะ ลูกค้าคือเงินที่มันค่าส่งเหลือที่อะไรเหลือแล้วก็ลูกค้าบางคนก็ให้เกินมาเนี่ยบางโตก็ไม่ได้เอาไปทำอะไรมากนะก็เอามารวมกันอยู่ตรงนี้ก็จะให้น้องบีมเป็นคนจดไว้ทั้งหมดนะครับว่ามันมีเท่าไหร่นะครับก็รอบนี้น่าจะได้หลายตังค์อยู่เพราะว่ามีลูกค้าแบบบริจาคให้อย่างเดียวเลยคือแบบบริจาคบริจาคบริจาคอย่างเดียวก็มีนะครับ อ่ะ ของคุณบุญประธาน3ต้นนี่ จัดไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับสวยๆเลยต้นใหญ่ๆเลย นะครับของคุณอุไรไม้แฟนซีกระถาง8นิ้ว10ต้น นี่ของคุณอุไรนี่ขวดใหญ่ๆอ้วนๆสวยๆเลยนี่ บางโตจัดให้เลยต้นเล็กต้นใหญ่บางโตจับให้ น้องบิ๊กจัดให้เลยครับนี่นะครับน้องบิ๊กก็จะจัดต้นใหญ่ๆสวยๆดอก ก็กิ่งละสี3กิ่งก็3สี4กิ่งก็4สี2กิ่งก็2สีประมาณนั้นเลยนะครับ ของคุณตุ้ม ของคุณตุ้มอยู่นี่นะนี่ ไม้ไซส์กระถาง6นิ้วไอ้ไม้ไซส์กระถาง11นิ้วดูนี่ดอกตัวใหม่ ดอกตัวใหม่ล่าสุดเลยให้คุณตุ้มเลยนะครับนี่นะครับนี่ดอกใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับจัดให้คุณตุ้มเลยมันเพิ่งแทงดอกมาจัดให้คุณตุ้มหมดเลยนะครับนี่นะครับอันไหนของใหม่ของสวยต้นใหญ่ต้นอะไรในไซส์11นิ้วบางโตจัดให้คุณตุ้มเลยนะครับก็ไม่ช้าไม่รีรอแล้วครับจะสั่งก่อนได้ก่อนโอนก่อนได้ก่อนเลยครับไม่รอใครทั้งนั้นนะครับ แล้วก็มีไม้แฝด2ต้นนี่เดี๋ยวส่งทั้งกระถางแล้วไม้แฝดต้องส่งทั้งกระถาง นะครับแล้วก็มีไม้นี่ไม้ไซส์กระถาง6นิ้วนะครับเป็นสีขาวนะครับไปอีก4ต้นนะครับ4ต้นแล้วก็มีฮอร์โมนเร่งราก2ขวดอยู่นู่นนะครับเดี๋ยวเอาไปทำที่บ้าน นะครับแล้วของคุณมิโกะ นี่ไป2ที่นะครับขึ้นไป อุดรนะครับ7ต้นส่งทั้งกระถางนะครับขึ้นไปอุดรนะครับ แล้วก็10ต้นลงไปภูเก็ตนะครับนี่10ต้นลงไปภูเก็ตก็ถอนส่งเรียบร้อยนะครับนี่ครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็สำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะยังไม่ครบเจ้านะครับก็จะมีอีก 3-4 เจ้าที่จะรอส่งพรุ่งนี้นะครับที่จะรอส่งพรุ่งนี้นะครับ นะครับก็แล้วก็ เพชรหน้าวังกับชฎาเพชรก็เหลืออีก3ต้นนะครับ4ต้นนี้ก็คุณชูชาติรับไปแล้วนะครับเหลืออีก3ต้นเป็นนั้นว่าเพชรหน้าวังกับชฎาเพชรนี่หมดไว้ก่อนแล้วกันหมด นะครับหมดแล้วนะครับก็คือเดี๋ยวรอรอบใหม่แล้วกันนะครับรอรอบใหม่รอขึ้นไม้ใหม่อยู่ตรงนู้นนะครับ ก็ยังไม่เรียบร้อยยังกิ่งก้านใบมาไม่ดีนะครับไม้ไซส์กระถางครึ่งปี๊บก็ยังมีเยอะนะครับถ้าลูกค้าท่านใดจะสั่งก็สั่งได้เลย นะครับ แล้วก็อันนี้ยังมีอยู่นะครับ อะไรของ เนี่ย6ต้นนี้นะครับก็คุณทองพูนเขาดูไว้นะครับ ก็ท่านใดจะรับก็ได้นะครับเพราะว่าคุณทองพูนเขายังไม่ได้โอนตังนะครับก็เนี่ย นะครับนี่ถ้าท่านใดจะรับก็ยังอยู่นะครับยังอยู่เดี๋ยวถามคุณทองพูนอีกทีแล้วกันว่าจะรับไหมนะครับเพราะว่ามีลูกค้าถามมา2เจ้าแล้วก็ติดทางคุณทองพูนอยู่แต่ก็ยังไม่ได้ถามเพราะว่าตะกี้ลงกระถางอยู่ลงกระถางก็ไปซื้อเนี่ยครับ ไปซื้อกระถางมาจากราชบุรีนะครับไปซื้อกระถางมาจากราชบุรี นะครับนี่กระถางมาจากที่นั่นโดยตรงเลย นะครับก็เต็มคันรถเนี่ยแหละเนี่ย ทั้งหมดก็ร่วม เบ็ดเสร็จแล้วก็200กว่าใบเนาะ นะครับมาเต็มใครสนใจใครที่มาที่ร้านก็จะให้เอาต้นไม้ใส่กระถางขึ้นกระถางมังกรนี่มังกรอย่างเดียวเลย นี่มังกร8ปี๊บ อันนั้น6ปี๊บ2ใบนี้8ปี๊บใหญ่ๆเลยนะครับเดี๋ยวเอามาขึ้นไม้ใหญ่นะครับก็อันนี้กระถาง2ปี๊บนะครับนี่กระถาง2ปี๊บนะครับเนี่ย ก็สวยๆเลยนะครับอันนี้กระถาง1ปี๊บ นะครับ1ปี๊บแล้วก็มีครึ่งปี๊บนะครับเนี่ยครึ่งปี๊บ นะครับเนี่ย สวยๆเลยนะครับเนี่ย นะครับใครอยู่แถวๆนี้ก็แวะเข้ามาดูได้ครับกระถางนะครับเอาก็ใส่รถ4ล้อใหญ่มาเนี่ยเต็มรถเลยก็ลงกันหอบแดก <laughs> พูดง่ายๆเลยหอบเลยนะครับอันนี้ก็กระถางปูนปั้นของอันนี้ของ ของพี่แหลมเขานะครับอ่ะ ก็ อันนี้นะครับอันนี้ก็ของลูกค้าสอบถามอันนี้นะครับก็ ยังอยู่นะครับยังอยู่ใครจะรับเหมา ผมให้เหมาเลยนะมี5ต้นนี้ นะครับใครจะสั่งรายต้นก็มีลูกค้า ก็เอาเป็นว่าลูกค้าท่านไหนโอนตังก่อนผมให้เจ้านั้นแหละนะครับผมขายเหมาเลยนะครับผมขายเหมานี่5ต้นนี่5ต้นนี่ 2,000 ส่ง EMS ฟรีแล้วก็ตรงนู้นอีกนะ8ต้นนะ 3,000 ผมส่ง EMS ฟรีนะครับนะครับมีชุดนั้นนะครับมีเท่านี้ นะครับก็ใครเหมาผมส่ง EMS ฟรีอ่ะนะครับอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ย 1,500 ส่ง EMS ฟรีไม่รีรอไม่รอช้าไม่อ้ำอึ้งไม่ก้ำกึ่งนะครับไม่ยึกยักยึกยักนะครับเพราะมันแบบ จะสั่งก็สั่งครับเพราะว่าลูกค้าถามเข้ามามันต้องติดซ้ายติดขวาถ้าจะรับก็รับนะครับถ้าไม่รับก็ไม่รับนะครับ อย่าจ๊อกอย่ากักอ่ะอย่ากักเราค้าขายกันแมนๆเราค้าขายกันใจใจกันนะครับเราค้าขายกันด้วยความจริงใจอย่ากักอย่านู่นนี่นั่นเพราะว่าบางโต จะมาว่าบางโตว่าโอ๊ยทำไมอ่ะใครโอนตังเร็วก็เอาไปเห็นแก่ตัวผมจองไว้ก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย บางโตค้าขายนะครับแล้วบางโตเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับบางโตก็ไม่รีรอนะครับใครโอนตังบางโตต่อนให้บางโตก่อนบางโตก็ให้คนนั้นแหละนะครับเพราะว่าเราค้าขาย ถึงบางโตจะไม่ได้ค้าขาย 100% แต่ว่า ถ้าแทงกักกันแบบกักอันนู้นก็ไม่เอาจะเอาไอ้นี่ไอ้นี่ก็ไม่เอาจะเอาไอ้นั่นอย่างเงี้ยไม่เอานะครับคือจะสั่งก็สั่งจะไม่สั่งก็ไม่ต้องสั่งครับง่ายๆนะครับไม่ใช่แทงกักกันไปแทงกักกันมากลัวว่าของจะไม่ดีกลัวอย่างนั้นอย่างนี้ถ้ากลัวถ้าไม่มั่นใจบางโตก็ไม่ต้องสั่งครับเพราะว่า บางโตคิดว่า 4-5 ปีที่บางโตค้าขายมาบางโตยึดมั่นถือมั่นเรื่องพวกนี้เหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นอย่ามาแทงกัก แล้วก็อย่ามาแบบ สั่งไว้ก่อนจองไว้ก่อนแต่แม่งหายไปเลยอะไรอย่างนี้ก็ไม่เอานะครับเราใจกันน่ะเราค้าขายด้วยความซื่อสัตย์และจริงใจแล้วก็ต้องไอ้นู่นก่อนต้องถ่ายรูปให้ก่อนนะต้องถ่ายรูปสัก10รูปนะจะมาเลือกสัก2ต้นอย่างนี้ก็ไม่เอาครับคือบางโตเอาง่ายๆนี่แหละนะครับบางโตเอาง่ายๆบางโตขายเหมาบางโตขายถูกๆบางโตขายราคาเนี้ย นะครับก็พอใจสินค้าบางโตอะไรก็สั่งได้เลยนะครับสั่งเลยบางโตก็จะถอนส่งให้นะครับ จะให้ถ่ายรูป3 4 4 5ต้นแล้วก็มาเลือกเอาต้นเดียวอย่างเงี้ยแล้วมาขอราคา5ต้นอย่างเงี้ย มันก็โหดกับบางโตเกินไปนะครับไม่ใจกันเลยอ่ะ ค้าขายกันมันต้องซื่อสัตย์จริงใจกันอ่ะนะครับค้าขายกันมันมีเล่ห์มีเหลี่ยมมาเล่นตุกติกเล่นเล่เล่นเหลี่ยมไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นั่นอ่ะไม่แมนบางโตไม่ค้าขายด้วยนะครับบางโตถือว่าไม่ให้เกียรติกัน นะครับเพราะบางโตจริงใจแล้วคุณมานั่งบิดนู่นบิดนี่เล่นเล่เล่นเหลี่ยมเล่นนู่นเล่นนี่เล่นนั่น ไม่ครบครับอย่ามาว่ากันนะครับไม่ครบอย่างนี้คนอย่างนี้ไม่ครบคุณไปเล่เหลี่ยมที่อื่นอย่ามาเล่เหลี่ยมกับผมนะครับเพราะผมขายของผมใจอ่ะนะครับเนี่ย ผมค้าขายเนี่ยดูดิคุณมิโกะคุณอะไรเงี้ยสั่งของผมอย่างเงี้ยไม่เคยมานั่งคัดนะเอาจะเอาไอ้นี่10ต้นเอาไอ้นั่น5ต้นเอาเลยนะครับลูกค้าบางโตไม่เคยมานั่งคัดไม้แบบ ต้องถ่ายรูป5-6ต้นมาให้ดูทีละต้นไม่มีนะเนี่ยเดี๋ยวจะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ของคุณมิโกะเนี่ยสั่งไว้เลยสั่งไว้เป็นเดือนแล้วด้วยเนี่ยจะส่งก็ส่งเนี่ยลูกค้าพวกเนี้ย บอกตรงๆเลยนะครับเนี่ยบางโตเนี่ยอย่างเฮียพาสันเนี่ย แค่ดูแล้วสั่งเลยนะครับเนี่ยเฮียพาสันนะครับต้นใหญ่ๆเนี่ยนะครับไม้แฝดเนี่ยก็เห็นกัน นะครับไม่มีมานั่งกักไม่มีมานั่งเล่นเล่เล่นเหลี่ยมเนี่ยลูกค้าสั่งต้นไม้แล้วให้ปลูกไว้ให้เนี่ยโอนตังเรียบร้อยเนี่ยยังไม่เอาไปเลย นะครับเนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นะครับแล้วใครนี่ต้นแฝดมีอีกต้นหนึ่งนะใครจะเอาต้นแฝดนี่ก็800นะครับ ขอค่าส่งถอนส่งจะส่งทั้งกระถางนะต้นแฝดส่งทั้งกระถางสบายใจกว่า ต้นแฝดส่งทั้งกระถางก็100นะครับเนี่ยนะครับ ก็เนี่ยบางโตค้าขายง่ายๆสบายใจอย่างเงี้ยไม่มีเล่ห์ไม่มีเหลี่ยมเพราะนั้นอย่ามาเล่นเล่เล่นเหลี่ยมต้องไอ้นั่นไอ้นี่ต้องแบบนั้นต้องแบบนี้ไม่เอาบางโตถือว่าไม่ให้เกียรติกันนะครับ แล้วจะมาบอกว่าโอ๊ยไม่ได้สิก็ดูในคลิปดูอะไรแล้วอย่างเงี้ย นะครับจะให้ถ่ายรูปอีกจะให้อะไรอีกนะครับแล้วก็ ถ่ายตั้ง5ต้น5อย่าง50 10 5 6 7อย่างมาเลือกทีละต้นแล้วก็จะเอาแค่ต้นเดียวแล้วก็จะเอาราคาแบบราคา5ต้น10ต้น มันก็ไม่ใจอ่ะนะครับไม่ใจ นะครับบางโตค้าขายอย่างเงี้ยจะมองว่าบางโตกวนตีนบางโตอะไรก็ไม่ว่านะบางโตเห็นแก่ตัวอะไรก็ไม่ว่านะเพราะบางโตใจใจเนี่ยแล้วลูกค้าบางโตก็อย่างเงี้ย เนี่ยแล้วก็ไม่มีผิดหวังเนี่ยอย่างของคุณบุญประธานเนี่ยไม้มีปัญหาบางโตก็เคลมเลย นะครับบางโตไม่มานั่งเจ้าจุกจิกจิกจักหรอกเพราะบางทีเราผิดพลาดกันได้ไม่มานั่งแบบ อารัมภบทอะไรให้ยุ่งวุ่นวายนะครับก็ เอาหัวใจมาซื้อราคาไม่แพงค้าขายกันง่ายๆเนี่ยกำไรมันมีไม่เท่าไหร่เนี่ยมีน้องๆมาช่วยทำงานอย่างเงี้ยเนี่ย 2-3 ทุ่มยังไม่ได้เลิกงานเลยเข็นของกันอยู่เงี้ยครับค่าแรงนิดๆหน่อยๆต้องให้บางโตเหอะนะครับเนี่ย2 ทุ่มกว่าบางโตยังทำงานงกๆเพิ่งลงกระถางเสร็จแล้วมาถอนต้นไม้รอส่งอีก นะครับเพราะฉะนั้นมันกำไรไม่ได้เยอะอะไรหรอกครับ นะครับก็ขอความเห็นใจขอความจริงใจก็สั่งต้นไม้สั่งก็สั่งกันมาเอาใจมาเลยนะครับราคานี่โหมันได้หมดแหละนะครับเนี่ย สวยๆจะสั่งอะไรก็สั่งได้ครับนี่ อันนี้ก็ไม่ถ่ายรูปเหมือนกันนะครับชอบไหนก็แคปหน้าจอมาใครอยู่ใกล้ก็มาดูที่ร้านเอาแล้วกันนะครับ ใครที่จะให้สั่งก็เนี่ยกระถางละ300เนี่ยก็เนี่ยบางโตหยุดภาพไว้ก็แคปหน้าจอมาเลยรับรองไม่ผิดต้นนะครับลูกค้าก็สั่งไปเรื่อยๆเนี่ยค่อยๆหมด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 ไปเนี่ย สั่งก่อนโอนก่อนหมดบางโตให้คนนั้นเลยนะครับไม่ใช่มาแบบ สั่งไว้แล้วก็เงียบหายไปนะครับพอถึงเวลา สั่งนี้เอาต้นนี้เอาต้นนี้ยังอยู่ไหมเอาต้นนี้ขายไปแล้วอ้าวขายได้ยังไงล่ะฉันจองไว้เอาพี่ผมจะขายคนอื่นไม่ได้หรอคนอื่นพร้อมโอนตังอ่ะผมก็ต้องขายให้คนที่ผมพร้อมเขาพร้อมโอนตังให้ผมสินะครับ เพราะว่ามันของพันเนี้ยมันซื่อสัตย์จริงใจอ่ะนะครับจะมานั่งเล่นเล่เล่นเหลี่ยมกันบางโตไม่คบ บางโตไม่ทำการค้าด้วยนะครับเพราะว่าการค้าของบางโตเป็นการค้าที่จริงๆกันนะครับไม่มีเล่ไม่มีเหลี่ยมไม่มีอะไรนะครับเพราะฉะนั้นก็เห็นใจบางโตเหอะนะครับกำไรต้นละไม่เท่าไหร่เนี่ยกว่าจะเลี้ยงได้แบบนี้ขายต้นละ300เนี่ย ขอค่าส่ง50 บาทเนี่ยถ้าลูกค้ามันแพงเมื่อล่ะเนี่ยกว่าจะเลี้ยงได้ขนาดนี้เนี่ยใครเลี้ยงได้ขนาดนี้มาใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ยกว่าจะได้ขนาดนี้ นะครับมานี่ต้นกระปิดเดียวเนี่ยมาเห็นลงจากรถเนี่ยถ้าลูกค้าดูคลิปเก่าๆได้เลย มาเห็นลงจากรถนี่ต้นกระปิดเดียวดอกก็ไม่มีนะครับเลี้ยงจนได้แบบเนี้ย แล้วบางโตขอแค่ต้นละ300ขอค่าส่ง50 บาทเนี่ยยังมีคนมาต่อบางโตเลยนะ ต่อทำไมเนี่ยเลี้ยงกว่าจะได้ขนาดเนี้ยเนี่ย สวยมากนะครับสวยมากนะครับ ก็4กระถางเนี่ยบางโตส่ง EMS ให้ฟรีเลย นะครับ ก็มีคนมาต่อเอาราคาเก่าไม่ได้เหรอ4กระถางพันโอ้ไม้มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมตั้งเยอะเนี่ย จะให้ราคาเก่าอีกเหรอนะครับเนี่ยอันนี้ต้นละ100 5ต้น500ขอค่าส่ง60เอ้ย5ต้น500ส่งฟรียังมีลูกค้ามาต่ออีกนะแถมต้นหนึ่งไม่ได้เหรอ500ส่ง EMS ฟรีทั้งกระถางยังมาต่ออีกนะครับก็แบบโอ้ย งั้นสั่ง20ต้นไม่1,600ก็ไม่เอาบอกเยอะไป จะเอา6ต้น500ส่ง EMS ฟรีนะครับ ก็เห็นใจบางโตเหอะต้นไม้พวกนี้กำไรมันจะสักเท่าไหร่เนี่ยต้นสูงใหญ่ขนาดเนี้ย เนี่ย ดูดิ นะครับเห็นต้นจริงแล้วจะรู้ว่ามันใหญ่จริงมันสวยจริงนะครับเนี่ย สวยมากสวยมาก วันนี้ก็ขอบคุณคุณโมนากับคุณเท็ดดี้นะครับขอบคุณเท็ดดี้นะครับที่ชะอำ นะครับไปก็ต้อนรับขับสู้อย่างดีเลยนะครับแล้วก็ไปลงต้นไม้ไปเรียบร้อย นะครับก็ขอบคุณมากๆเลยเอาต้นใหญ่ๆต้นใหญ่บางโตไปหมดแล้วคุณโมนาคุณเท็ดดี้นี่ก็อีกเจ้าหนึ่งนะ ที่แบบ ซื้อต้นไม้ต้นใหญ่แต่บ้านเขาไม่มีรถใหญ่ก็เลยต้องให้บังโตไปส่งเขาก็เกรงใจก็ให้ค่าส่งให้มาอะไรมาครบถ้วนสมบูรณ์นะครับให้มาเกินด้วยนะครับ จะคืนก็ไม่เอาจะ เอาต้นไม้เพิ่มก็บอกไม่เอาเพราะว่าเขารู้ว่าเราทำงานกันเต็มที่แล้วก็ไปลงต้นไม้ไปอะไรคือทำงานกันเต็มที่อ่ะเขาก็ให้ทิปให้อะไรมาก็ขอบพระคุณคุณโมนาอย่างสูงขอบพระคุณมากๆเลยครับขอบพระคุณคุณ เท็ดดี้ด้วยนะครับคุณผู้ชายนะครับก็ มีธุรกิจส่วนตัวกันทำนะครับก็เอาต้นใหญ่ไปนะครับต้นใหญ่ที่โล่งๆนั้นคุณโมนาไป 2-3 ต้นเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับวันนี้เหนื่อยเจ็บคอด้วยครับครับขอบคุณมากๆครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ